4G Router ใส่ซิมได้เลือกรุ่นไหนดี 1,000 กว่าบาทพอไหม ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ กดสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้กับ LAZADA ราคาพิเศษรับประกันสูตรแท้ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review ในช่วงนี้นะครับน้องๆเปิดเทอมแล้วนะครับ หลายคนถามมาว่าพี่ 4G Router ใส่ซิมได้เลือกรุ่นไหนดี เอาไป stream เกม เอาไปเรียนออนไลน์ บางทีอยู่หอนะฮะหอพักก็ใจร้าย ติดเน็ตไฟเบอร์ไม่ได้ ลากสายไม่ได้นะฮะ โอเค โอเค คลิปนี้เรามาตอบกันนะครับ รุ่นที่หลายคนสนใจก็คือ TP-Link MR100 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์ใส่ซิมที่มีราคาย่อมเยามากๆ 1,390 บาท รับประกันศูนย์แท้ 3 ปี เฮ้อน่าสนใจนะครับ แต่อย่างว่าครับ ของถูกและดีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาก็ขายรุ่นแพงไม่ได้นะครับ มันใช้งานได้แหละ TP-Link MR100 นะครับ คือใส่ซิมได้ทุกแบรนด์ทุกค่ายนะครับ โดยจากสเปคเขาเนี่ยจะเป็นแบบ 1 CA 150 เมกะบิตสำหรับการใช้งานด้านดาวน์โหลด 4G นะครับ แต่ว่าการทดสอบการใช้งานจริงเนี่ยปล่อยออกมาได้อยู่ที่ประมาณสัก 20-30 เมก โดยเฉลี่ยทั่วไปได้ประมาณนี้นะครับ มันเพียงพอแหละถ้าคุณเอาไปใส่ซิม 10 เมก 20 เมก 30 เมกนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งลงเสียมากกว่านะครับ เหลือ 10 กว่าเมกให้เราเห็นบ่อยๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่า เราเน้นที่ราคาย่อมเยาเลย เราใส่ซิมสัก 10 เมก 15 เมก 20 เมกเนี่ย ผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เน้น performance มากขึ้นเนี่ย เรายังแนะนำที่เป็นรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับ มันจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า คำถามต่อมาก็คือผมมักจะชอบเชียร์ตัวของ TP-Link MR 600 ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย 3,590 บาทเลย ว้าวแพงกว่า 2 เท่าเกือบเกือบ3เท่าเลยนะ เจ้าตัวนี้มันดีกว่าอย่างไรครับท่านผู้ชม อย่างแรกเลยนะครับ เขาเป็น 2 CA ครับ นั่นแปลว่าสามารถที่จะรับ 4G ได้จาก 2 ย่านความถี่นะครับ ถ้าตรงนั้นมีสัญญาณอยู่ต้องใช้คำนี้ สูงสุดเนี่ยที่ 300 เมกะบิต per sec เลย คือเร็วกว่าที่ 2 เท่านะครับ ในตลาดเนี่ยรุ่นทั่วไปนะครับพันกว่าบาทมักจะเป็นแค่ 1 CA และข้อ 2 ครับ ใน MR 600 เนี่ยยังสามารถที่จะปล่อยได้เป็น Wi-Fi AC 1200 ครับ ที่คลื่น 5 GHz ปล่อยได้ที่ 867 เมกะบิต per sec คุณเห็นไหมนั่นตั้งแต่ต้นน้ำเลยตั้งแต่การรับ 4G เลย รับ 4G ได้แรงกว่า การปล่อย Wi-Fi มาให้เราใช้งานกับมือถือกับโน้ตบุ๊กก็แรงกว่าครับ มีคนถามว่าถ้าไปเทียบกับ MR 6400ล่ะพี่ มันแพงกว่าไม่เยอะอยู่ตรงกลาง ดีไหมทำไมเราไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะฮะ คุณดูจากตารางนะครับ คุณจะเห็นว่าเจ้า MR 6400 เนี่ย มันราคาไม่ถึง 2,000 บาทก็จริงครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจาก MR 100 เนี่ยไม่เยอะเลย คือการรับคลื่น 4G เป็น 1 CA 150 เหมือนกัน Wi-Fi N 2.4 300 เหมือนกันนะครับ LAN มีมากกว่าเป็น 4 ช่อง แล้วก็speed ที่ทำได้เนี่ย เต็มที่ก็คือแรงกว่าอีกประมาณ 10 เมกเท่านั้นเอง แค่เนี้ย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเชียร์ไปรุ่นของ MR 600 นะครับ ในการทดสอบผมเนี่ยผมใส่ซิมที่เป็น Unlimited นะครับดังนั้นเนี่ยความเร็วมันจะขึ้นเป็น 70 เป็น100ได้อยู่แล้ว คนที่ใส่ซิม 20 เมก 30 เมกมันก็ได้ 20-30 เมกตามแพ็กเกจนั่นแหละครับทีนี้การใช้งานจริงครับบางพื้นที่อาจจะมีสัญญาณที่อ่อนนะครับการรับคลื่นเพียงแค่ 1 CA หรือแค่ย่านเดียวเนี่ยความเร็วมันอาจจะไม่ได้เต็มแพ็กเกจนักพอมีเป็น 2 CA หรือ 2 ย่านความถี่นะครับมันก็ทำให้มีโอกาสที่ความเร็วเนี่ยจะวิ่งได้ตามแพ็กเกจ 20-30 เมกได้มากกว่านั่นเองดังนั้นสรุปให้เข้าใจง่ายแบบคนทั่วๆไปนะครับถ้าคุณงบถึงเนี่ยผมเชียร์ไปเลยว่าไปเถอะ MR600 จาก TP-Link รับประกัน 3 ปี ซื้อตัวนี้จบยาวๆเลยนะครับความเร็วเสถียรพอร์ตเชื่อมต่อเป็นกิกะบิต 4 พอร์ตเลยใช้งานได้ดี และยังสามารถใช้เป็นเราเตอร์บ้านนะครับต่อไปมีเน็ตไฟเบอร์มาก็ใช้ตัวนี้เนี่ยเสียบเป็นเราเตอร์บ้านได้อีกด้วยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาทั้ง 3 ตัวจาก TP-Link นี้รองรับคลื่น 2,300 เมกะเฮิรตซ์นะครับนั่นแปลว่ารองรับซิม NT Thunder หรือว่าซิมเทพสายฟ้าผมได้นะฮะไอ1ปี 999 แหละเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำ speed ได้มากกว่า 30 เมกนะครับในบางพื้นที่ที่ผม test มา 50 เมก 70 เมกใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าอาจจะแกร่งกว่าลองดูคลิปรีวิวของผมใต้คลิปนี้เทียบก็ได้นะครับดังนั้นผมสรุปตรงนี้เลยนะครับงบเยอะไป MR600 งบน้อยหน่อยไป TP-Link MR100 ครับมีคนถามว่าพี่เอาไป stream เกมได้ไหมเลือกตัวไหนดีตอบแบบนี้นะถ้าเกิดว่าคุณไป stream เกมมือถือเนี่ยอาจจะกิน bandwidth น้อยกว่าคอมหน่อยถ้าใช้คอมอัปโหลดผมว่า5 เมก 6 เมกก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วหรือสรุปสั้นๆนะครับซิม 10 เมกขึ้นไปเนี่ยผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานสตรีมมิ่งแหละแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขายังเป็นสัญญาณไร้สายอยู่คือ 4G ก็ไร้สายมาปล่อย Wi-Fi ออกมาก็ไร้สายดังนั้นเนี่ยความเสถียรความเป๊ะของ ping เนี่ยมันอาจจะสู้การใช้งานกับไฟเบอร์ลากสายแลนไม่ได้นะครับถ้าคุณอยากไปสุดกว่านี้เนี่ยคงต้องไปเป็น 5G Router CPE นะครับราคาหลายพันบาทค่ารายเดือนเป็นพันเลยคือถ้าใคร stream เป็นแบบอาชีพจริงๆนะครับแล้วติดเน็ตไฟเบอร์ไม่ได้อาจจะต้องไป way นั้นเลยนะฮะมีคนถามต่อว่าติดกล้อง IP camera เอาเราเตอร์พวกนี้ไปดูได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ถ้าระยะสัญญาณ Wi-Fi ถึงครอบคลุมไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่ามันกันน้ำไม่ได้นะครับคือจะเชื่อมต่อกล้อง IP camera อุปกรณ์ IoT ต่างๆอยู่ในสวนเนี่ยมีอุปกรณ์รดน้ำนะครับมันก็คือเหมือนเราเตอร์บ้านๆแหละครับทุกคนครับแค่เปลี่ยนจากสัญญาณไฟเบอร์เป็นสัญญาณ 4G เท่านั้นเองสัญญาณ Wi-Fi ครอบคลุมระยะถึงกันก็สามารถใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างเลยครับ 3-4 รุ่นที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับรองรับอุปกรณ์มาเชื่อมต่อกว่า 32 ตัวนะครับและเราสามารถใช้งานได้ทันทีครับเสียบซิมปุ๊บพร้อมใช้งานไม่ต้องตั้งค่า APN อะไรให้วุ่นวายเลยนะฮะใครจะสั่งซื้อนะครับกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทั้ง 4G Router รุ่นต่างๆซิมเทพซิมรายปีต่างๆผมรวมมาให้ทุกคนแล้วนะฮะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัททีพัทรีวิวใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ 4G Router มาคุยมาสอบถามกันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ